สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณหมอต้องมาตรวจคนไข้นะคะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะแล้วคุณหมอฉีดยานิดเดียวนิดเดียวเมื่อก่อนนิดเดียวที่เอายังไม่ดึงเลยค่ะ ตอนนี้คุณหมอจะตรวจคนไข้นะคะต้องฉีดยาได้เลย อันนี้ ข้างนี้ถ้าใส่น้ำเยอะไปก็ต้องที่เป็นอันเล็กๆที่สูงขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะคะแต่มันจะหัวศูนย์ที่ออกจาไปข้างนอกนะคะ คือที่เป็นแต่อันตรายนะคะ
ค่ะ
พันแผลพันแผลโอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะอ๋อช้อนหายไปไหนนี่ไงนี่ ตอนนี้คุณหมอจะตรวจคนไข้ต้องฉีดยากลางวันด้วยนะคะตรวจคนไข้ที่ไม่สบายนะคะตอนที่นอนโรงพยาบาลนะคะ
ต้องฟังเสียงหัวใจด้วยไหมคะคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะ ใช่คือว่า วันนี้ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ
ต้องนอนเลยเหรอคะคุณหมอ
ใช่นอน
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ
วันนี้อันนี้กลับบ้านได้
เหรอคะ
วันนี้อันนี้นอนพักก่อน
คุณหมอต้องฟังเสียงหัวใจก่อนไหมอะต้องตรวจคนไข้ป่ะ
ตอนนี้
มาเอามาฟังเสียงหัวใจก่อนไหม
คุณหมอตา สวดคนไข้ผ่าตัดเลยเหรอคะ
ผ่าตัดเลยเหรอ โอ้ย กลัวค่ะคุณหมอไม่อยากผ่าตัดอะ
เดียวไม่เดียว
คุณหมอวัดไข้ก่อนได้ไหมคะ เอาหูฟังมาฟังเสียงหัวใจก่อนค่ะ หัวใจอยู่ตรงไหนคะ
อันนี้มันนมนะเนี่ย
<laughs> หัวใจอยู่ตรงนี้
โอเค
ได้ยินเสียงหัวใจไหมคะ
เจน
หัวใจยังเต้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาคุณหมอจะไปไหนล่ะคะ
ต้องผ่าตัดเลยแหละค่ะ
คุณหมอหาอะไรคะ
หามีดค่ะ ผ่าตัดค่ะ
เอาคุณหมอไม่ได้เตรียมไว้เหรอคะ มีดคุณหมออยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิค่ะ
เอา หามาสิคะ
ค่ะ ตรงนี้หนูไว้อยู่ตรงนี้มันหายไปไหนอ่ะ นี่ไง
โอ้คุณหมอคะ มันน่ากลัวมากเลยค่ะ จะผ่าท้องเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผ่ามือก็พอมั้งคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย โอ้ยผ่ามั่วเลยไงจะเย็บยังไงล่ะคะ
เอาแมวเอาแมวเอาแมว
ผ่าแบบนี้มีเอาใหม่ด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะต้องมีเครื่องหยิบอันนี้อะไรแมงอะไรอยู่ในท้อง
มันมีแมงอยู่ในท้อง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหัวใจออกเลยค่ะ
หยิบหัวใจออกมาเลยเหรอ มันจะไม่ตายเหรอ
ตายสิ
เอ้า
<laughs>